ในระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบยืมคืนหนังสือนะครับ แบบมีค่าปรับนะครับ ก็สามารถเซตค่าปรับได้นะครับในต่อวัน ก็อันนี้เป็นเข้าสู่ระบบครับ เดี๋ยวมาลองใช้ระบบเลยดีกว่า ครับ ก็เข้าแอดมินมานะครับ ก็รหัสหนึ่งสองสาม เข้ามาครับก็จะเป็น ระบบเปล่าๆเลยนะครับ ระบบเปล่าๆ คราวนี้เรามาดูก่อนมี dashboard ครับ dashboard ก็จะบอกว่ามีผู้ใช้งานเท่าไหร่ มีหนังสือเท่าไหร่ ยืมคืนเท่าไหร่ แล้วก็ค่าปรับทั้งหมดกี่บาทนะครับ ที่โดนค่าปรับ ต่อมาก็เป็นโทเค็นไลน์นะครับ ก็ สามารถต่อกับโทเค็นไลน์นะครับ เพื่อแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้นะครับ ว่ามีใครมายืมหนังสือนะครับ ต่อมาก็เป็นผู้ใช้งานนะครับ ให้ผู้ใช้งานล็อกอินเข้ามาเพื่อขอยืมหนังสือนะครับ user ใคร user มันนะครับ ต่อไปก็เป็นหนังสือนะครับ วันจำนวนที่ยืมนะครับ แล้วก็ค่าปรับ คราวนี้เรามาเพิ่มผู้ใช้งานดีกว่านะครับ สมมติว่ารหัสศูนย์หนึ่งแล้วกันนะครับ เอาง่ายๆ เป็นผู้ใช้งานนะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็เพิ่มมาแล้วครับ user ศูนย์ศูนย์หนึ่ง พอเสร็จแล้วก็มาเพิ่มหนังสือนะครับ ตอนนี้มีแล้วหนึ่งเล่มนะครับ ผมใส่อีกหนึ่งเล่ม ลงไป ก็เบารูปภาพหนังสือนะครับ สมมติว่าผมเบารูปภาพไปนะครับ เรียบร้อยแล้ว ชื่อหนังสือนะครับ รหัส สมมติว่าผมใส่สองแล้วกันนะครับ มีสองร้อยเล่มนะครับ กดบันทึก เห็นไหมก็มาครับ มีสองร้อยเล่ม แต่ถ้าเพิ่มมีหนังสือมาเพิ่มก็กดรับเข้าครับ รับเข้าอีกหนึ่งร้อยเล่ม นะครับ มันก็จะมีสามร้อยเล่ม แต่ถ้าหนังสือหายนะครับ หรือว่าพังไปห้าสิบเล่ม นะครับ มันก็จะ ปรับลดสต็อก ได้นะครับข้างใน ต่อมาจำนวนที่ยืมครับ ก็ยืมได้กี่วันครับ เนี่ย เช่นปัจจุบันเขียนว่าสิบสี่วัน เราอาจจะใส่แค่สามวัน มันก็จะเปลี่ยนว่ายืมได้แค่สามวันนะครับ ต่อมาค่าปรับครับ เช่น ต่อเล่มต่อวัน เช่นตอนนี้ยี่สิบบาท ต่อเล่มต่อวัน เป็นเป็นสามสิบ อย่างเงี้ยก็เป็นสามสิบบาทต่อเล่มต่อวัน โอเคครับ ต่อมาเดี๋ยวเราเข้า user ธรรมดานะครับ ก็เดี๋ยวออกจากระบบ พอเข้า user ธรรมดาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมก็มาเข้ามายืมหนังสือแล้ว ก็ สมมติว่ายืมหนังสือเล่มนี้นะ ไปหนึ่งเล่ม ยืมหนังสือข้างล่างอีกหนึ่งเล่ม เห็นไหมก็จะเป็นสองเล่ม นะครับ สามารถยืมได้หลายเล่มพร้อมๆกันนะครับ ก็กดดำเนินการขอยืมนะครับ แล้วก็กดยืนยันก่อนขอยืมหนังสือนะครับ เห็นครับก็จะบอกว่า เลขที่ขอยืมเนี่ยเลขที่เท่าไหร่ ต้องคืนหนังสือภายในกี่วัน นะครับ เพราะยืมได้แค่สามวันนะครับ ก็กดยืนยันขอยืม มันก็ไปอยู่ที่หน้ารออนุมัตินะครับ ก็ไปที่แอดมิน นะครับ แอดมินก็จะมา ตรงนี้นะครับ ก็หนังสือถูกอนุมัติขอยืมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พอยืมเสร็จแล้วเนี่ย ก็มาแสดงข้อมูลนะครับ เพื่อมาขอคืนหนังสือ นี่ครับขอคืนหนังสือแอดมินก็จะเจอนะครับว่าเลขที่เอกสารขอยืมเมื่อไหร่ ขอยืมโดยใคร วันที่ยืมเมื่อไหร่ แล้วก็ต้องคืนเมื่อไหร่ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมว่ามีแค่สามวันนะครับ ก็กดแสดงข้อมูล ก็กดรับคืนทั้งหมดนะครับ หรือว่ารับคืนทีละเล่มก็ได้นะครับ ค่าปรับก็อยู่ตรงนี้ นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเวลาคืนก็คืนทั้งหมดนั่นแหละ ก็กดรับคืนทั้งหมด นะครับ จำนวนหนังสือเนี่ย ก็จะเหลือคงเดิมเท่าเดิมนะครับ ถ้าเราต่อกับ ไลน์ นะครับ ต่อกับโทเค็น ไลน์ ตรงนี้ นะครับ ก็จะแจ้งเตือนไปที่ ไลน์ ด้วยนะครับ แต่เราต้องต่อกับโทเค็น ไลน์ ก่อน ก็วิธีทำโทเค็น ไลน์ ก็ ไม่ยากนะครับ ก็น่าจะเข้าใจกันอยู่นะครับว่าทำยังไง ครับ ก็ เดี๋ยวทำโทเค็น ไลน์ ให้ดูนะครับ อย่างแรกมาที่ Google ก่อนนะครับ search คำว่า ไลน์ Notify ครับ ตรงนี้ ไลน์ Notify เข้าเว็บ ไลน์ Notify มานะครับ แล้วเข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบด้วยอีเมลของเรานะครับ แล้วก็ไปที่หน้าของฉัน นะครับ ลงมาข้างล่างสุดนะครับ มันจะมีคำว่าออกโทเค็น ไลน์ แต่เราต้องไปสร้างกลุ่มก่อน ก็ไปสร้างกลุ่มที่ ไลน์ ของเรานะครับ ไลน์ ของตัวเอง นี่ผมสร้างขึ้นมาครับ ชื่อว่า Testbook บี อาร์ สาม เห็นไหมครับ Testbook บี อาร์ สาม ก็กดออกออกโทเค็น ไลน์ ครับ แล้วก็ search ชื่อกลุ่มครับที่เรา สร้างเมื่อกี้ครับ ก็คือ Testbook ถูกไหมครับ บี อาร์ สาม เห็นไหมครับ ตัวนี้ตั้งชื่อ เวลามันแจ้งเตือนครับ ก็ตั้งชื่อว่า alert ก็ได้นะ เสร็จแล้วก็กดคำว่าออกโทเค็น ไลน์ นะครับ ก็ได้โทเค็นครับ copy มา copy มานะครับ แล้วก็ปิดไป เสร็จแล้วมาที่โทเค็น ไลน์ ตรงนี้ครับ เอามาวาง เรากดบันทึก นะครับ โทเค็น ไลน์ ก็จะเปลี่ยนไป ต่อมาครับไปที่ ไลน์ ของเรานะครับ ให้เรากดเชิญครับ กดเชิญ เลือก ไลน์ Notify ขึ้นมาครับ นี่ครับ ไลน์ Notify แล้วก็กดเชิญเข้ากลุ่มที่เราสร้างมาเห็นไหมครับ เพื่อเป็นบอทในการแจ้งเตือน คราวนี้เราไปที่ User ครับ อ่า User ธรรมดา คราวนี้ขอยืมมา อ่า ส่วนยืมแค่เล่มนี้เล่มเดียวแล้วกัน ก็กดดำเนินการต่อ ยืนยันการขอยืม นี่ครับ มันก็เรียบร้อยแล้ว ขอยืมเรียบร้อยแล้ว ที่ไลน์เห็นไหมครับ มีการขอยืม ยืมโดยใครนะครับ เห็นไหมมันไลน์ก็จะแจ้งเตือนมา เราจะดัดแปลงนะครับ ไปทำอย่างอื่นก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ พอมาที่แอดมินเห็นไหมหนังสือคงเหลือสองร้อยสี่สิบเก้าเพราะว่าโดนยืมไปหนึ่ง แล้วก็มาขอคืนครับ รับคืนทั้งหมด เห็นไหมไลน์ก็แจ้งเตือนว่า ถูกรับคืนแล้วนะครับ ใครเป็นคนรับคืนครับ ก็คือแอดมินนะครับ ถ้ามีเจ้าหน้าที่ชื่ออะไรก็มันก็จะขึ้นครับว่าเจ้าหน้าที่ชื่อว่าอะไร ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการแนะนำตัวระบบยืมคืนหนังสือนะครับ สามารถยืมทีได้หลาย ๆ เล่มนะครับ ใส่จำนวนการยืมวันยืมได้จำนวนค่าปรับได้นะครับ แล้วก็สามารถแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ถ้าใครให้อยากให้เขียนโปรแกรมอะไรก็พูดคุยกันได้นะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ